สวัสดีครับ สร้างชีวิตอย่างไร สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ เข้ามาแล้วฝากกดข้อจอเข้าใจ กดคอมเมนต์นะครับ พูดคุยกันได้นะฮะ แล้วก็มาเปิดค่าการมองเห็นนะครับ มีปฏิสัมพันธ์นะครับ กด follow ติดตาม กดข้อจอเข้าใจนะฮะ กด follow แล้วก็กดหัวใจส้มได้นะครับ ข้อจอเนี่ยได้25แต้มนะ แล้วก็กดส่งหัวใจส้มเนี่ยก็ได้25นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันแชร์เทคนิคแนวทางนะฮะในการ เรียนรู้วิธีการสร้างรายได้นะครับวันละ 2,000 ถึง 3,000 หรือวันละขั้นต่ำก็คือวันละ 1,000 บาทนะครับ สามารถทำได้จากแอปพลิเคชันนะครับ ดรอปริชนะฮะ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดหัวใจนะครับ กดข้อจอเข้าใจก่อนนะ กดเคาะใจรัวๆนะครับเคาะใจก็คือเคาะหน้าจอรัวๆนะครับเคาะหน้าจอรัวๆมันจะขึ้นเป็นหัวใจ มันจะเด้งหัวใจขึ้นมานะครับเคาะไปจนมันแตกครับพอมันแตกโผล่ขึ้นมาเราจะได้ค่าการมองเห็นนะครับ เพิ่มขึ้น 25 คะแนนนะครับ ก่อนอื่นก็ทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีคุณยุพดีนะฮะ สวัสดีครับคุณแมรี่เมย์นะฮะ สวัสดีฮะ <coughs> ตอนนี้ผมก็นะครับทำ ธุรกิจดรอปริชมานะครับ ตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่ปีที่3 ปีที่3เริ่มต้นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะ <laughs> ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็คือ ตั้งแต่ TikTok อ่ะ TikTok มันกำลังเริ่มเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆเนี่ยนะฮะ TikTok เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆเนี่ย ตอนนั้น จำ moment นั้นได้ไหมช่วงที่เรากำลังเล่น Facebook อยู่ปุ๊บมี TikTok เข้ามา โลกเปลี่ยนเลยเนาะแล้วเพราะมันเป็นวิดีโอสั้นนะครับ เป็นวิดีโอสั้น พอเข้ามาตอนแรกอะ TikTok มันไม่สามารถทำการตลาดไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ ลงวิดีโอได้อย่างเดียว แต่ตอนนี้ TikTok เขาพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับ มีการสามารถใช้ช่องทางในการใช้ TikTok เนี่ยเป็นช่องทางในการหาเงินนะฮะได้ นะครับ หาเงินยังไงก็คือ ถ้าเราต้องการจะขายสินค้านะครับ เราจะต้องการขายสินค้าเราก็เอามาขายผ่าน TikTok ได้เลยนะครับจะเอามาขายผ่านไลฟ์ก็ได้ หรือจะเอาไปฝากขายใน TikTok Shop ก็ได้นะฮะ สามารถทำได้ทุกช่องทางนะฮะ แต่ว่า ในไลฟ์นี้ผมก็ไม่มาเน้นในเรื่องของการทำ TikTok Shop นะจะมาเน้นในการทำธุรกิจ Droprich นะครับ Droprich คืออะไร Droprich นะก็เป็นแอปพลิเคชันนะฮะที่รวบรวมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมความงามวันนี้นะครับมีคนที่สามารถสร้างรายได้จากแอปเนี้ยนะฮะก็คือไม่มีต้นทุนนะ สมัครฟรี ลงทะเบียนฟรีเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มแล้วนะครับเรียนรู้สักพักออกมาเริ่มต้นทำเอาสินค้าเซ็ตทดลองไปแจกนะครับมีสินค้าเซ็ตทดลองให้แจกฟรีแล้วใครที่อยากได้สินค้าเซ็ตทดลองไปทานฟรีก็สามารถเอาไปทานฟรีได้เลยนะฮะใครอยากได้ มีคอลลาเจนนะครับผิวใส ผิวใสหน้าใสนะครับ หน้าฝ้ากระจุดด่างดำนะครับคอลลาเจนบันโรเซ่นะครับแจกฟรีคนละ1ซองคนละ1สิทธิ์นะครับแล้วก็ตัวที่2ก็คือตัวไฟเบอร์นะครับก็คือตัวดีท็อกลำไส้นะครับใครที่แบบพุงป่องนะครับหรือท้องผูกหรือใครอยากลดความอ้วนอยากลดน้ำหนักตัวเองก็ลองเอาตัวนี้ไปทานนะครับ ไปทานได้แค่ ซองเดียวเนี่ยรับรองได้เลยฮะ เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างเลยเวลาเพื่อนๆทานไปนะครับเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ย พวกกากใยต่างๆพวก น้ำมันเวลาเราถ่ายมาแล้วมันลื่นๆนั่นคือน้ำมันที่มันเกาะอยู่ตามผนังลำไส้ของเรานะฮะเราถ่ายออกมา แล้วก็มันเป็นสีดำมีกลิ่นเหม็นมากๆนั่นคือการดีท็อกลำไส้นะครับไม่ต้องแปลกใจถ้าวันนี้เรากินดีท็อกเข้าไปแล้วเราถ่ายออกมามันเหม็นแล้วมันเป็นสีดำแล้วมันเลื่อมเลย ตูดมันแผลบเลยนะพอล้างตูดไปเนี่ยมันจะเป็นแบบมันๆเลยนั่นก็คือน้ำมันที่มันเกาะตามลำไส้ของเรามาหลายปีแต่เราไม่เคยล้างมันออกเลยนะครับพอเราเอาไปกินพอล้างมันออกไปท้องของเราจะสบายขึ้นถ่ายง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเรากินอะไรไปเนี่ยมันจะย่อยง่ายนะฮะ คนที่มีปัญหาเรื่องความอ้วนนะก็คือน้ำหนักเกินเนี่ยก็คือเวลาทานอะไรไปเนี่ยทานนิดๆหน่อยๆก็ มันก็เอาไปสะสมกลายเป็น ไขมันส่วนเกินนะครับพอเป็นไขมันส่วนเกินมันก็ไปพอกใช่ไหมล่ะพอไปพอกมันก็กลายเป็น พอกเข้าไปในลำไส้แล้วมันก็น้ำหนักเกินขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีมากกินพร้อมกับออกกำลังกายไปด้วยยิ่งเห็นผลชัดเจนนะครับแล้วตัวที่3เป็นตัวบำรุงดวงตานะครับก็คือวิตาดี คนที่มีตาต้อตาฝ้าตาฟางต้อกระจกนะครับอะไรต่างๆแล้วก็มีตาฝ้าตาฟางด้วย มีสายตาสั้นสายตายาวนะครับเอาตัววีตาดีนี่ไปทาน วีตาดีนี่ไปทานนะ ก็จะสามารถมีสายตาที่ดีขึ้นนะครับเป็นตัวแจกฟรีนะแจกฟรีเราไม่ขายนะเราไม่ได้ขายนะใครอยากเอาไปลองทานก็เอาไปนะครับ ไม่ว่ากันนะถ้าก็คือไม่ต้องซื้อ เป็นตัวเซ็ตทดลองแจกฟรีใครอยากได้ก็นะครับไปทักเอานะครับไปทักเอาได้เลยนะครับจัดส่งถึงหน้าบ้านฟรีๆนะครับ แล้วตัวต่อมาก็คือตัวเขาเรียกว่าตัวคนที่นอนหลับยาก คนที่นอนเนี่ยหลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งคืนแล้วนอนหลับไม่สนิทนะนอนหลับไม่สนิทก็ลองเอาไปทานตัวนี้เป็นตัวหลับยากเหมือนกันเรียกว่าซีไนท์ซีไนท์เนี่ยเวลาเราทานไปนะครับ ร่างกายของเรามันจะปรับ นะครับเวลาเราทานซีไนท์ไปคนที่เคยหลับยาก มันจะหลับสบายขึ้นหลับลึกขึ้นตื่นขึ้นมาในช่วงเช้านี้จะสดชื่นมากๆคนที่ทานซีไนท์นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเซ็ตทดลองแจกฟรีเหมือนกันนะครับอยากเอาไปทานก็เอาไปได้เลยนะครับ ตัวซีไนท์นะฮะมันจะมีผลิตภัณฑ์ที่แจกฟรีอ่ะเพื่อนๆคนไหนอยากได้สินค้าแจกฟรีไปทานนะอยากได้สินค้าแจกฟรีไปทานนะพิมพ์99มานะครับเดี๋ยวผมจะบอกช่องทางให้ว่าจะไปเอาไปรับสินค้าเซ็ตทดลองแจกฟรีตรงนี้ตรงไหนนะครับไปรับตรงไหน นะครับแล้วใครก็ตาม ที่นะฮะอยากมีรายได้เสริมด้วยก็สามารถมาร่วมทำธุรกิจกับเราได้นะครับก็คือพวกสินค้าเซ็ตทดลองเนี่ยแบบนี้แหละเราเอาสินค้าไปแจกสมมติว่าวันนี้ เพื่อนๆอยากมีรายได้ใช่ไหม ก็เวลาหน้าที่ของเราอ่ะมาทำธุรกิจดอกลิศอ่ะก็คือเอาสินค้าเซ็ตทดลองไปแจก เวลาเราเอาสินค้าเซ็ตทดลองไปแจกเนี่ยไปแจกพี่น้องไปแจกเพื่อนไปแจกคนข้างๆข้างบ้านเพื่อนฝูงญาติมิตรสนิทกันก็นะครับแจกไปแจกให้เขา พอเขากินนะครับ เราก็จะเป็นลูกเขาก็จะเป็นลูกค้าของเราอัตโนมัติเลยนะเวลาเราแจกไปพอเขาเป็นลูกค้าของเราแล้วเขามาซื้อเขากลับมาซื้อเนี่ย เราจะได้กำไรจากเขาตลอดชีวิตเลยนะครับอันนี้คือขั้นตอนของการทำธุรกิจดอกลิศนะมีแค่นี้ ไม่มากครับก็คือแต่ถ้าใครสะดวกนะ มันจะมี2วิธีการที่จะทำให้เรามีรายได้เยอะขึ้น1นะครับทำการตลาดผ่านคนใกล้ชิดก็คือญาติสนิทมิตรสหายนะฮะเอาสินค้าเซ็ตทดลองไปแจกหรือถ้าอยากเติบโตเร็วแบบก้าวกระโดดเติบโตไวก็มาเรียนวิธียิง ad กับกลุ่มของเรานะครับมีกลุ่มสอนฟรียิง ad นะครับแล้วก็มีเงินมีทุนนะฟังดีๆนะครับในทีมของผมมีทุนให้ฟรี 6,000 บาทนี้คือแจกฟรีเงิน 6,000 นี้คือแจกฟรีนะแจกฟรีเอาไปทำ ad โฆษณาได้เลยนะครับทำ ad โฆษณาเพราะในช่วงเริ่มต้นเนี่ยหลายคนน่ะ ไม่เติบโตจากธุรกิจคนที่ขายออนไลน์เพราะไม่มีเงินทำ ad โฆษณาไม่มีเงินทำ ad โฆษณามันไม่มียอดขายเพราะไม่มียอดขายก็เลิกไปนะครับแต่เนี่ย เรามีเงินสำรองให้เรามีทุนให้ 6,000 ทุกคนที่ทักเข้ามาแล้วสนใจทำแต่ขอเป็นคนจริงจังเท่านั้นนะครับแจกไปเลยคนละ 6,000 แจกคนละ 6,000 เนี่ยเอาไปทำ ad โฆษณาล้วน นะครับเอาไปทำ ad แต่ต้องมั่นใจว่าจริงจังถ้าไม่จริงจังเราไม่ให้ต้องแสดงให้เห็นว่าคุณจริงจังว่าคุณจะทำจริงๆเอาไปเลยคนละ 6,000 6,000 เนี่ยคือเริ่มต้นยิง ad วันละ300ยิง ad วันละ300นะ แจก 6,000 นะ300นะครับ300มันจะยิงได้กี่วันก็คืองี้ พอเรายิง ad ออกไป วันละ300จะมีคนเข้าถึงประมาณ 1,000 2,000 หรือ 3,000 หรือ 4,000 หรือ 5,000 ก็ตาม คนเหล่านี้มันจะกลายเป็นลูกค้าของเรา แต่เราจะไม่ยิงเขามันจะมีขั้นตอนวิธีการยิงที่เป็นเคล็ดลับของกลุ่ม ยิงแบบนี้ เงินที่แจกฟรีเอาไปแจก เงินที่แจกฟรีเนี่ยเอาไปทำ ad โฆษณาใช่ไหม พอเรายิง ad ออกไปคนเข้าถึงสมมติมีคนเห็น ad โฆษณาของเรา5,000 คน มี 5,000 คนเนี่ยพวกเนี้ยเขายังไม่ซื้อหรอกเขายังไม่สนใจเขาไม่ทำหรอกเพราะว่าเขาเห็นเราครั้งแรกเราจะมีการยิง ad โฆษณาซ้ำไปหาเขาอีกประมาณ 3-4 ถึง 5 ครั้ง ยิงไปจนเขา เห็นจนเขารู้จักจนเขามีความรู้สึกว่า เขาคุ้นเคยกับเราแล้วเพราะเขาเห็น ad โฆษณาของเราบ่อยแล้วเขากล้าที่จะทักหาเรา เมื่อทำแบบนี้นะครับใน1อาทิตย์จะมีคนทักเข้ามาจะมีคนเห็น ad ของเราประมาณถ้าเรายิงวันละ300นะครับแล้วมีคนเห็น ad วันละ 3,000 คนอ่ะ 3,000 คนสมมตินะ 3,000 คนวันละ300ตีเป็น100ต่อ 1,000 แล้วกันนะครับแล้วมีคนทักเข้ามาอ่ะขอแค่2คนพอ มีคนสมัครแค่2คนจาก 3,000 2 คนจาก 3,000 มีคนสมัครเข้ามานะครับมาทำธุรกิจกับเราคือสมัครเข้ามาทำอะไรสมัครเข้ามาเอาเงิน 6,000 ไปทำ ad โฆษณา ฟังไม่ผิดครับสมัครเข้ามาเพื่อรับเงิน 6,000 ไปยิง ad ต่อเป็นการกระจายเงินแบบเนี้ย แจกเงินให้เพื่อนๆไปทำ ad โฆษณา 6,000 เขาไปทำ ad โฆษณาแล้วมันจะมีคนเข้าถึงแบบเนี้ย 5,000 คน 5,000 คนแล้วมีคนสมัคร2คนเอาคิดแค่2คนนะอันนี้คือขั้นต่ำมาก2คน1ชิ้น ถ้ามีคนซื้อสินค้า1ชิ้นไอคนคนนั้นมันจะได้รับกำไร600อ่ะสมมติวันนี้คุณยิง ad ไป3วัน ยิง ad ไป3วันนะ คิดเป็นวันละ300 3วันมีคนสมัครเข้ามาไอ้3วันเนี่ย น่าจะเข้าถึงคนเป็นหมื่นคนแล้วมีคนสมัครเข้ามา3คน1ถ้าเขาซื้อสินค้า2ชิ้นนะครับในระบบนะครับถ้าอยากจะเริ่มต้นต้องซื้อสินค้าขั้นต่ำ2ชิ้น2ชิ้นเขาจะได้รับกำไรอยู่600บาท600นะครับ3คน6 2 12 6 3 18เขาจะได้1วัน 1,800 1,800เอามาต่อยอดในการทำ ad ต่อ เนี่ยคือลักษณะของการทำธุรกิจมันเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย ไม่ต้องใช้เงินตัวเอง ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงไม่ต้องไปผลิตสินค้าเองแต่คุณได้เป็นเจ้าของธุรกิจได้เป็นเจ้าของระบบเอาเงิน 6,000 ไปทำ ad โฆษณาฟรีฟรีฟรีไม่เอาไม่ว่ากันไม่เป็นไรไปทำงานประจำไม่ว่ากันนะครับไปทำงานเหมือนเดิมรับวันละ300เหมือนเดิมก็แล้วแต่ไม่ว่ากันเพราะฉะนั้นเราจะทำงานกับคนจริงจังเท่านั้นเราจะไม่ทำงานกับทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนทักเข้ามาแล้วผมจะแจกคนละ 6,000 คนละ 6,000 ไม่เอาผมไม่ทำผมทำเฉพาะกับคนที่ผมเห็นแววว่า คุณพร้อมที่จะเรียนรู้คุณพร้อมที่จะจริงจัง เอาไปเลย 6,000 6,000 นี้เอาไปทำ ad ต้องเอาไปทำ ad เท่านั้นอย่าเอาไปใช้เอาไปใช้ไม่ได้ เพราะผมต้องมั่นใจว่าคุณจะต้องเอาเงินเนี้ยไปต่อยอดในการลงทุนทำ ad โฆษณาเพิ่มทำ ad เพื่ออะไรเพื่อให้ธุรกิจมันเติบโต เมื่อคุณทำแบบนี้คุณยิง ad ไปแบบนี้คุณยิง ad วันละ300สมมติ ยิง ad วันละ300อาทิตย์หนึ่งมีคนสมัครเข้ามา สัก10คน 10 คน คุณก็มีกำไรมาทำ ad ต่อ ทำ ad ให้ สร้างฐานลูกค้าให้ครบ 10ให้ครบ 10พอครบ 10จบงานเลิก ไปใช้เงิน แค่นี้ เลิก จบงานไปใช้เงิน ขั้นตอนการทำแบบนี้แต่เริ่มต้นจะต้องจริงจังก่อน ไม่จริงจังไม่ต้องทักไม่จริงจัง ไม่ต้องฟังไม่จริงจังไม่อยากได้ไม่ต้องคุย ไม่คุย <laughs> นะฮะเพราะว่าเราเอาเงินมาแจกอยู่แล้ว ไม่ได้เอามาแจกให้ไปใช้ไม่ได้ใจบุญขนาดนั้นเอามาแจกให้ไปทำธุรกิจ เอาไปแจกให้เอาไปต่อยอด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากทำอยากมีรายได้ที่เยอะขึ้น โดยไม่ต้องแบกรับความเสี่ยง ลองไปศึกษาลองมาเรียนรู้ดูเดี๋ยวผมแนะนำวิธีการให้นะครับใครอยากทำลองได้ เงินแจกฟรีอยู่แล้วให้ฟรีมีสินค้าทดลองให้ใช้ฟรีนะครับสินค้าทดลองมีคอลลาเจนผิวใสนะครับมีดีท็อกลำไส้มีบำรุงสายตามีหลับลึกมีมาร์กหน้า นะครับเหล่านี้ สามารถที่จะเข้ามาแล้วมารับเงินไปทำ ad แต่คุณต้องเรียนรู้วิธีการยิง ad ให้เข้าใจก่อน ในระบบในกลุ่มจะมีสอนให้คุณยิง ad ให้เป็น ตั้งแต่เริ่มต้นในการสร้าง มันจะมียิง ad อยู่2ช่องทางคือในทาง TikTok พี่ติ๊กหรือในทางพี่มาร์ค จะมียิง2ช่องทาง คุณจะยิงฝั่งไหนก็ได้ นะฮะ แต่ถ้าเป็นของฝั่งพี่มาร์คจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนของการสร้างเพจ สร้างตัวจากการโฆษณาสร้างเสร็จ พอสร้างตัวจากการโฆษณาได้ แล้วก็มีวิดีโอให้ใช้มีรูปให้ใช้ฟรี หน้าที่คุณมีอย่างเดียวไปเรียนวิธีการเซตจบ run ad ออกไปจบงาน รอลูกค้าทัก พอทักเข้ามาคุณไม่ต้องตอบมี LINE Official ให้ตอบฟรีมี AI ช่วยทำงานคุณไม่ต้องทำอะไรแค่ run ระบบพอ ฟรีๆนะฮะไม่อยากทำไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะครับชีวิตใครชีวิตมันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากทำก็แค่ทักมาเพราะผมพร้อมช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับโอเคไหม วันนี้ก็ ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นวิธีการสร้างรายได้นะมารับเงิน 6,000 ฟรีๆไปใช้ในการทำ ad โฆษณาแล้วก็รับสินค้าเซ็ตทดลองไปใช้ฟรีไปลองแจกไปลองใช้วิธีการแจกสินค้าเซ็ตทดลองนะ ถ้าคุณเข้ามา คุณรับสินค้าเซ็ตทดลองไปใช้ก่อนนะครับไปใช้พอคุณใช้แล้วมันดีมันเกิดผลเอ้ย พอคุณใช้ไอ้หน้าที่เคยเป็นสิวอ่ะมันหาย หน้าที่เคยเป็นจุดด่างๆเป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยมันหาย คุณก็ไปบอกต่อกับเพื่อนคุณเฮ้ยมึงดูดิกูใช้เนี่ย มึงดูเนี่ยไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเนี่ยกูเฮ้ยตัวเนี้ยกูไม่ได้ซื้อนะเว้ยบริษัทเขาแจกฟรีแจกให้กูลองมาลองใช้แล้วกูใช้ไปมึงดูหน้ากูดิหน้ากูเนี่ยสิวหายหมดเลยมีสิวปะเนี่ยมีรอยนิดๆอ่ะแต่ตอนแรกสิวหน้ากูเคลอะเลยนะตอนนี้กูใช้ไปประมาณ ซองเดียวเนี่ยดูดิหน้ากูดีขึ้นมึงอยากลองปะ ถ้าเขาบอกว่าอยากโอเคงั้นมาเดี๋ยวกูจะบอกขั้นตอนว่ามึงจะต้องไปรับยังไงเป็นสินค้าแจกฟรี คุณก็แค่ให้เขา ดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วดาวน์โหลดแอป <laughs> ดาวน์โหลดแอปต่อจากคุณพอเขาดาวน์โหลดแอปแล้วเขาก็รับสินค้าเซ็ตทดลองของเขาในส่วนของเขาไปใช้ พอเขารับไปใช้ แล้วเขาชอบ พอเขาชอบ ถ้าเขากลับมาซื้อคุณจะได้รับจากเขา600 บาท จากเขาซื้อสินค้า1ชิ้น และจากเขาซื้อสินค้า1ครั้งคุณจะได้รับจากเขา600เขาจะซื้ออะไรก็ตามในแอปพลิเคชันนี้คุณจะได้รับจากเขาตลอดชีวิต แอปนี้คุณไม่ได้ลงทุนสร้าง สินค้าในแอปคุณไม่ได้ลงทุนผลิต ระบบแพ็คสินค้าคุณไม่ได้ลงทุนทำ พนักงานแพ็คสินค้าคุณไม่ได้จ้างพวกเขาหน้าที่คุณมีอย่างเดียวคือให้คนมาดาวน์โหลดแอปแล้วก็ ทำการตลาดให้คนมาซื้อสินค้าจบงานแค่นั้นหรือ ไปทำ ad โฆษณาหาคนจริงจังแค่10คนพอทำงานกับคน10คนจบ รายได้เข้ามา แล้วรายได้มันจะมายังไงรายได้มันจะเกิดจากการที่คน10คนของคุณต่างทำงานกับคน10คนของเขาทุกคนทำงานกับคนจริงจังคนละ10แล้วรายได้มันจะเข้ามามหาศาล โอเคไหมครับ แค่นี้แหละจบแล้วนะครับจบแค่นี้เองใครอยากเข้ากลุ่มนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับคอมเมนต์ ไปดูคลิปผมก็ได้คลิปในช่อง อยากเข้ากลุ่มอยากเรียนรู้คอมเมนต์ว่าขอเข้ากลุ่มเรียนหน่อยหรือถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มจริงๆรอไม่ไหวไม่อยากคอมเมนต์ให้เสียเวลาไปในหน้าช่องแล้วไปติ๊กที่ลิงก์นะครับ ตัวลิงก์อ่ะ ลิงก์ที่หน้าช่องบรรทัดที่4ลิงก์เข้าไปในแอดบ้านเขียวพอถึงแอดบ้านเขียว แล้วก็ทักแชทเข้าไปครับว่าขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีหน่อย อยากสร้างรายได้ แบบนี้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เข้ากลุ่มให้ง่ายๆแค่นี้เลยครับ โอเคไหมไปแล้วบ๊ายบายแค่นี้แหละ